เห็นล่าสุดแฟนๆทักด้วยอุ้ยหน้าเหมือนกัน
อ่า
อ่าเนื้อคู่จริง ๆ หรือเปล่านะฮะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่กลับมา return นะคืนดีกันนะฮะแล้วก็ความหวานก็พุ่งทวีคูณ จนหลายคนก็ทักว่าหนุ่มหล่อเซอร์อย่างคุณต๊อด ศิณะเนี่ยดูมุ้งมิ้งมากขึ้นครับ เมื่อกลับมาคืนดีกับพีคครับ รอบนี้เนี่ยนะแถมล่าสุดทั้งคู่ก็ไปตัดผมมาคล้ายกันอีกนะฮะ แล้วก็มีช็อตที่สาวพีคเนี่ยเอาหนวดปลอมมาติดนะหลายคนก็แซวเลยว่าหน้าเหมือนกันแบบนี้เนื้อคู่แน่ๆครับ
เขาอยากที่ตัดผมสั้นอยู่แล้วก็บิวมาตลอดแล้วมันยังไม่มีจังหวะ แล้วพอปีนี้ก่อนเปิดกล้องเรื่องใหม่มันมีจังหวะพอดี แล้วพอเอิญว่าช่วงนี้เป็นแบบช่วงวันเกิดเขาพอดีก็เลย ชวนกันตัดผมเป็นแบบทรงเดียวกัน
เพราะอะไรเขาถึงอยากให้เราตัดผมสั้นล่ะคะ
ก็เขาบอกว่ามันดูน่าจะเข้ากับพีคอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ชวนแบบตัดผมสั้นแล้วแบบตัดทรงเดียวกันเราก็แบบอยากตัดนะแต่มันยังไม่มีจังหวะ
อา อยากเหมือนกันอย่างเงี้ย
<laughs> มันยังไม่มีจังหวะแต่พอตอนนี้มีจังหวะก็โอเค อยากเหมือนก็ได้
พอพอตัดมาแล้วตกใจกันไหมครับอุ้ยทำไมเหมือนกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
ก็พี่ต๊อดก็บอกว่า อืมค่อยเหมือนพี่หน่อย <laughs> ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าแบบพี่ก็อยากเหมือนนะเหมือนก็ได้ค่ะ
อา
โดนทักเยอะไหมครับกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยว่าหน้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะคะเหมือนแบบเพื่อนๆพี่พี่พี่ที่สนิทที่อยู่ด้วยกันบ่อยๆเขาก็จะทักอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นพี่ต๊อดก็อาจจะยังมองไม่ออกว่าเหมือนขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอตัดผมก็คงแบบ
อา อืม
ก็เลยแบบ
ก็คงรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย
คือสำเนาถูกต้องเลย
แต่เราเชื่อเรื่องเนื้อคู่ต้อง
เออ
โอ
หน้าเหมือนกันไหม
เขาบอกว่าคนหน้า
โอ
้
คะ
เหมือนจะแบบเป็นเนื้อคู่
เขาบอกอย่างงานเขา
้
กัน
ว่าอย่างงาน
เราเชื่อไหมเรื่องเนี้ย
ก็ถ้าเกิดว่าเหมือนก็เชื่อดีกว่าค่ะ
พี่ต๊อดมันแบบดูมุ้งมิ้งขึ้นเออแบบ
ดูมี
เออ
ทรงสะพายเก่งแล้วก็ทำอะไรหวานๆให้เราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะติดเชื้อจากพีคหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคือพีคกับพีคเป็นคนแบบมุ้งมิ้งอยู่แล้ว
เออๆๆๆ
แต่ว่าอย่างพี่ต๊อด ก่อนหน้าอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรลงมากอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ค่อยให้ถ่ายใช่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 ไม่ค่อยแบบถ่ายเล่นกันมาแต่พอ
ใช่ครับ
พอกลับมาคบกันรอบหลังเขาก็แบบเหมือน เหมือนมุ้งมิ้งขึ้นเหมือนอย่างที่พี่บอกพี่ก็ก็เห็นเหมือนกัน
คือแบบหวานออกสื่อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
แล้ว
ค่ะก็
happy กับพี่ต๊อดเวอร์ชันนี้ไหมมันรู้สึกว่าแบบโอเคอะทำให้เราแบบสดใสมา
ใช่ค่ะแบบเขาแบบน่ารักมาก จริงๆเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าปัจจุบันน่ารักกว่า
อา
แต่เขายังไม่เกริ่นอะไรใช่ไหมคุณต๊อด
<laughs> ที่เราก็จะแบบ feel แบบรอพี่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วรอไหวไหมคะ
อ๋อนานเท่าไหร่ก็รอได้ค่ะ
พี่
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ